สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ 16-31 พฤษภาคมของชาวราศีพฤษภ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีพฤษภทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีพฤษภว่าในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ชาวราศีพฤษภในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วกับความสัมพันธ์นี้ในเมื่อเขาไม่ได้สนใจเขา มีอคติกับคุณมากๆเนี่ยคุณก็เลยรู้สึกยอมแพ้ดีกว่า ยอมเดินออกมาไปเดินเส้นทางอื่นดีกว่า ไปสนใจเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องคนอื่นที่เขาเห็นค่าคุณมากกว่านี้นะครับเพราะคุณรู้สึกว่าเหนื่อยกับคนคนนี้จริงๆเลยนะแต่ว่าการที่คุณเดินออกมาในอดีตเนี่ยค่อนข้างยากมากๆเลยเพราะคุณก็มีความอาลัยอาวรณ์กับคนนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเพราะคุณ แล้วก็ในอดีตที่ผ่านมาตัวของเขาคนนั้นเองอ่ะบางครั้งบางทีก็มาทำดีคุณด้วยมาทำให้การตัดเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ แต่ช่วงปัจจุบันล่ะนะ15 พฤษภาคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ช่วงปัจจุบันเนี่ยก็เหมือน ต่างคนต่างอยู่ไปคุณก็รู้แล้วล่ะเขาคงจะเป็นอะไรคงจะ กลับมาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคงจะไม่สามารถกลับมาดีได้หรือทำให้มันดีได้ฉะนั้นคุณก็รู้สึกมีความปลงมีความปล่อยวางเกิดขึ้นก็เลยรู้สึกทำใจช่วงนี้ก็รู้สึกอยากอยู่คนเดียวไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขาเท่าไหร่เขาเองอ่ะนะครับช่วงนี้เห็นคุณดูนิ่งๆไปคุณมีความเศร้าเขาเองก็จะอยากพยายามติดต่อหรือพยายามมาพูดคุยหรือบางท่านบางคนเจอเขามากดไลค์กดแชร์เพิ่มเห็นถึงส่งสติ๊กเกอร์ให้นะเพราะความเป็นห่วงเขาก็มีอยู่ไหมมันก็มีอยู่อะเนาะว่าคุณเป็นอะไรแต่ว่าเขาเองก็ไม่ได้อยากทำอะไรมากมายไปกว่านี้นะไม่ได้อยากกลับมาทำให้ความสัมพันธ์มันดีเหมือนแค่เป็นห่วงก็กลับมาทักทายหรือกดไลค์กดแชร์แค่นั้นเองไม่ได้อยากกลับมาแล้วทำให้ความรักคุณระหว่างคุณกับเขามันดีขึ้นนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวไปดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองไงนะก็อยากจบความสัมพันธ์นี้แหละเพราะคุณรู้ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ แล้วคุณก็รู้สึกโอเคแหละความให้ความรักความห่วงใยความผูกพันมันมีคนนี้ค่อนข้างเยอะไหมค่อนข้างเยอะแต่เหมือนคุณก็รู้ตัวดีว่าในเมื่อเขาไม่ได้สนใจโอเค ถึงเขาจะเป็นคนที่คุณรัก แต่ในเมื่อเขาไม่สนใจคุณอ่ะคุณเองก็ ควรจะไปสนใจทางอื่นดีกว่า ควรไปสนใจทางเลือกอื่นหรือคนใหม่ๆที่เข้ามาดีกว่านะครับนะมันทำให้คุณค่อนข้างคือการตัดสินใจคุณมันค่อนข้างยุ่งยากมากๆเลยเพราะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันค่อนข้างมี story มีความผูกพันมีความรู้สึกค่อนข้างเกี่ยวพันกันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองอ่ะก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้อยากทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะเขารู้สึกว่าถ้าคุณจะไปก็ไปนะแต่เขาจะไม่พยายามอะไรทั้งสิ้นเลยเพราะเขารู้สึกว่าที่ คุณน่ะจะต้องเป็นฝ่ายพยายามถ้าอยากให้ความสัมพันธ์นี้ดีหรืออยากให้มันไปต่อคุณต้องเป็นคนทำนะไม่ใช่เขาทำเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องพยายามไม่จำเป็นต้องปรับตัวไม่จำเป็นต้องทำอะไรดีๆกับคุณ เพราะว่าไม่ต้องเป็นฝ่ายคุณที่พยายามไม่ใช่เขานะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 23 พฤษภาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 24 ถึง 31 พฤษภาคมนะครับโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีพฤษภ บางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดู 16 ถึง 23 ก่อนเนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย 16 ถึง 23 ชาวพฤษภ ช่วงนี้ก็เหมือนเดิมนะค่อนข้างทำใจชาวพฤษภค่อนข้างทำใจแล้วรู้สึกปล่อยวางมากขึ้นช่วงนี้คุณจะหาอะไรทำบางท่านบางคนไปเที่ยวไปท่องไปงานสังสรรค์บางท่านบางคนไป พบ ไปสนใจคนใหม่ๆอะไรเงี้ยคือหากิจกรรมอะไรบางอย่างทำเกิดขึ้นซึ่งคุณทำอะไรเพื่อให้ลืมหลายๆเรื่องลืมเรื่องราวของเขาเพราะคุณอยากจะเห็นข่าวคราวของเขาดูมีความสุขดูไปนู่นไปนี่แล้วคุณรู้สึกไม่อยากไปสนใจอยากลืมนะครับนะแล้วจริงๆช่วงนี้เขาค่อนข้างมีความเครียดนะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่ต้องตัดสินใจหรือมีความกดดันในเรื่องส่วนตัวเข้ามามันทำให้เขาค่อนข้างเบื่อหน่ายเหมือนกันแล้วก็ไม่ค่อยมีอารมณ์ที่อยากจะคุยกับใครทั้งสิ้นเลยแม้แต่ตัวคุณเขาอยากไปท่องเที่ยวกับเพื่อนฝูงไม่เฮฮาสังสรรค์มากกว่าไม่อยากรับรู้เรื่องราวความเครียดระหว่างคุณกับเขาต้องบอกอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ระหว่างวันที่ 24-31 พฤษภาคมล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ 24-31 พฤษภาคมเนี่ยนะประมาณ 80-90% เลยจะมีการกลับมาติดต่อพูดคุยกันเกิดขึ้นหรือบางท่านบางคนเนี่ยพลังงานเบาหน่อยก็จะมีการมากดไลค์กดแชร์โพสต์เป็นถึงส่งสติกเกอร์เกิดขึ้นนะครับแต่เพียงแต่ว่า ทำแค่มันก็มีการแค่อาจจะทักทายพูดคุยหรือส่งสติกเกอร์กดไลค์กันนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองแล้วก็เงียบหายกันไปดีที่สุดนะครับแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แปลกอย่างนี้จะมีการเจอกันบ่อยเกิดขึ้นหรือมีการพูดคุยเรื่อยๆกันเรื่อยๆเกิดขึ้นนะครับอันนี้ 80-90% เลยจะเป็นลักษณะนี้นะแต่เพียงแต่ว่าการพูดคุยเหมือนเขามาพูดคุยแก้เหงา <laughs> เหมือนเขาเครียดๆช่วงนี้ก็มาทักทายพูดคุยคุณเกิดขึ้นบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองแต่ว่ามันมีอะไรดีขึ้นไหมก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะเขาแค่รู้สึกว่าช่วงนี้เขาเหงาเขารู้สึกมีความเครียดก็มาคุยกับคุณมันทำให้คุณรู้สึกอ้าว มาทักทายมาพูดคุยดีแล้วก็หายไปอย่างเงี้ยหรอนะครับมันเป็นลักษณะแค่นี้เองเนาะ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภไว้แค่นี้นะครับชาวราศีพฤษภท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า